ลดถูกมากๆ ต้องซื้อแล้วนะ เพราะว่านี่ปลายกุมภาแล้ว เดี๋ยวจะหมดหนาวแล้ว ถ้าเจ๊ไม่ขายตอนนี้จะขายตอนไหน เจ๊ขาดทุนแน่เลย มาอุดหนุนเจ๊หน่อย ซื้อตอนนี้นะ ใส่ได้ทันทีเลยเพราะว่าหลายพื้นที่เนี่ยอากาศเย็นๆนะจ๊ะ ในช่วงนี้นะคะ มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ยังปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ทำให้แต่ละพื้นที่เนี่ยมีอากาศเย็นในช่วงเช้าแล้วก็มีลมแรงด้วย ส่วนลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็มีกำลังแรงต่อเนื่อง ทำให้คลื่นลมในอ่าวไทยยังคงมีกำลังแรงค่ะ เอออิจฉาจังเลยนะ เห็นว่าทางเหนืออีสานเนี่ยอุ๊ยอากาศดีกว่าที่ไหนๆเลย เย็นดีจริงๆเลยอ่ะ เย็นแค่ไหนตามเจไปดูสิจ้าอาทางภาคเหนือนะคะ โอ้โห นี่สำหรับทางภาคเหนือนะคะ ช่วงเช้ามีอากาศเย็นค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด ต่ำสุด หกถึงสิบสี่ องศาค่ะ ภาคอีสานอากาศหนาวเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด องศา ยอดภูก็หนาวต่ำสุด เก้าถึงสิบสี่ องศา ลงมาที่ภาคกลางกันบ้าง ช่วงเช้าอากาศเย็นและมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่องศา
สนใจก็ใส่ราคากันมาเลยครับผม
ภาคตะวันออกค่ะ ก็มีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรง